สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ ของคุณกันต่อนะคะ มากันที่ ราศีจะลืมดูราศีเนาะ ถึงราศีอะไรแล้วจ้ะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง อาจารย์ทำงานหลายอย่างเบลอเบลอเบลอมีความเบลอ มากันที่ราศีที่ยังไม่ทำ มากันที่มิถุนค่ะมากันที่มิถุนนะ 16 ถึง 30 ธันวานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ มาเป็นการดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วๆไปบอกทุกครั้งเนาะคือหน้าไพ่เนี้ยอาจจะตรงกับใครก็ได้ ไม่ตรงกับใครก็ได้ หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เหมือนกัน อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไร ทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือ general reading นะจ๊ะ แล้วก็ เน้นๆเรื่องของคอมเมนต์นิดนึงค่ะ มีคอมเมนต์ใหม่ๆเข้ามานะจ๊ะ FC จะรู้กันอยู่แต่คอมเมนต์ใหม่ๆ ขอความสุภาพนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันมีกฎของชุมชนอยู่ เดี๋ยวคุณก็จะโดนเขาแบนไปเปล่าๆนะคะ เพราะว่าในที่สาธารณชน คอมเมนต์แบบ สุภาพชน <laughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะจ๊ะอ่ะ มาดูกันสิของเขาขอดูไพ่ของเขานิดนึงค่ะ ของคุณอาจารย์เปิดให้แล้ว ขอดูไพ่ของเขานิดนึง คิดถึงคนรักเก่าๆอยู่ละจ้าหนูจ๋าเดี๋ยวนะคะ คนที่คุณรัก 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 อ่ะโอเค อ่ะเปิดไพ่ให้หมดแล้วค่ะ ไพ่ของตัวตนของคุณแล้วก็คนที่คุณรักนะคะ มาดูกันมาส่องเขาดูมาดูความรู้สึกของเขาดูว่า ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้ นะจ๊ะไพ่ใบแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็น The Hangman เลย แขวนตัวอยู่บนต้นไม้ The Hangman คือคนที่ ห้อยหัวลงมาจากต้นไม้ แต่การห้อยหัวลงนั้นมี การห้อยหัวลงมานั้นมีความคิดนะคะ มีเห็นไหม มีแสงเหลืองๆคือห้อยการห้อย ลงมาโดยที่ใช้ความคิด ตัดสินใจปัญหาต่างๆ คือบางครั้งน่ะรู้ถึงสถานการณ์ รู้ถึงปัญหา รู้ถึงสิ่งที่เขาต้องการเราต้องการ ว่ามันจะเป็นอย่างไร เพียงแต่ว่ามันมีข้อจำกัดในการที่จะทำ บางสิ่งบางอย่างมันทำไม่ได้ บางสิ่งบางอย่างมันทำได้ หรือบางทีคุณก็รู้ทุกอย่าง ในความสัมพันธ์นี้ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่รอคอยด้วยความอดทน ความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน การยอมเสียสละในบางสิ่งบางอย่างเพื่อแลกกับบางสิ่งบางอย่าง เสียสละตัวเองก็ได้ ไพ่ของคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่รอคอย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าการรอคอยเนี่ย มันจะได้อะไรไหม หรือในบางคนมีการเบรกการหยุดพักในความสัมพันธ์ต่างๆลงแล้ว แล้วก็รอก็ได้อาจจะเป็นการรอคอยอย่างเจ็บปวด รอคอยอย่างทุกข์ทรมาน รอคอยให้ตัวเองได้ยิวตัวเอง เยียวยาตัวเองกับสถานการณ์ที่มันผ่านมาก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ Page of Swords แล้วก็มี 6 เหรียญ The Chariot แล้วก็ The Empress แล้วก็ 6 ถ้วย สงสัยใครรู้กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่สงสัยอยากพูด อยากเคลียร์ อยากได้ระบายออกไป กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ เหมือนกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ไม่ชัดเจน มีอะไรที่มันค้างคาใจและไม่ได้พูดไม่ได้คุย คำถามเกิดขึ้นในใจมากมาย มีความสงสัยใครรู้ มีใครบางคนกลับมาไหมคะ คนรักเก่าๆกลับมาไหม หรือคุณสงสัยใครรู้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันจะไปในทิศทางใดต่อ หรือตัวคุณเองจะเป็นยังไงต่อ จะมีใครกลับมาไหม อาจจะมองถึงเป็นความรู้สึกที่เราน้อยใจในความสัมพันธ์ที่เราเป็นผู้ให้ แต่ไม่ได้รับกลับคืน เป็นคนที่ให้ใจให้การดูแล ให้ความช่วยเหลือในด้านของทรัพย์สิน ให้การ support ในเรื่องของจิตใจก็ได้ นะคะ แต่ว่ารักครั้งนี้มันอาจจะมีความแตกต่างกันอย่างมากเรา Chariot มาแบบนี้ มีคนบางคนหวนกลับคืนมาไหมคะ คนเก่าๆ คนเก่าๆที่คุณรอคอย Chariot บอกว่าระยะทางอาจจะมีปัญหากับความสัมพันธ์ ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา วัฒนธรรม รักที่มีความแตกต่าง วัยก็สำคัญ ความคิดก็สำคัญในความแตกต่าง เขาคิดอย่างเราคิดอย่าง คิดความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ไม่สอดคล้องต้องกัน ก็เป็นปัญหาได้หนักมากทีเดียว ขอดู The Hangman ของคุณหน่อย มิถุน Hangman ของคุณคืออะไรคะ ไม่ห้อยหัวลงมาแบบนี้ล่ะ เหนื่อยกับภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบช่วงนี้งานเยอะเหรอคะ มีงานเยอะ มีความรู้สึกของการหนัก งานหนัก งานเหนื่อย แล้วก็ต้องแบกภาระเรื่องของครอบครัว คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้ สิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบการใช้จ่ายจ่ายเงินจ่ายทองกับครอบครัว ก็ได้ ความสัมพันธ์ที่มันหนักเหนื่อย อยากวางลงแต่ก็วางลงไม่ได้จากหัวใจสักที Page of Cup มีใครคนหนึ่งกลับมาหาคุณไหมหรือว่า ในใจลึกๆของคุณ ยังอยากใจลึกๆยังอยากยังต้องการโอกาสกับความรักครั้งนี้อยู่ The Lover แต่คุณก็รู้ว่าความรักครั้งนี้มันเป็น Lover รักที่เขาไม่เลือกเรา หรือเราเองก็เลือกเขาไม่ได้ เพราะมันมีบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า คุณอาจจะคุยกับราศีเมถุน ราศีกรกฎ ราศีตุล บางครั้งต้องยอมจำใจ จำใจยอมอยู่กับในสถานการณ์นี้ คนที่เลือกหรือตัดสินใจอาจจะไม่ใช่เรา อาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ คุณคิดถึงคนรักเก่าๆอยู่นะตอนนี้ คิดถึงความผูกพัน คิดถึงอดีตที่ผ่านมาเคยใช้ชีวิตร่วมกัน รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักในที่ทำงานก็ได้ หรือคนรักเก่าๆตั้งแต่อดีต คนรักที่เก่ามากอ่ะ เขากลับมาไหม อาจารย์มองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวขอดู6ถ้วยก่อน คนรักเก่า คุณแอบไปส่องเขาอยู่เหรอคะ ไปส่องไปเฝ้ามอง ไปสังเกตการแอบย่องย่องไปส่องเขา นะคะ The Wheel of Fortune อาจารย์ว่ามีบางสิ่งบางอย่างกลับมาจริงๆนะมิถุน บางสิ่งบางอย่างอาจจะกลับมาทักมาทาย ให้หัวใจคุณหวั่นไหวอีกครั้งนะคะ คนที่เคยเป็นแม่ของลูกป่ะ คนที่เป็นเดมเพสของคุณก็เป็นได้ คุณยังรักเขาอยู่ ในใจของคุณยังรักคนคนนี้ยังไม่เสื่อมคลาย ยังรัก ยังแบกเขาไว้เต็มบ่าเต็มไหล แต่ว่าความรักนั้นมันมี แต่ว่าบางครั้งก็กลับมาคิดได้ว่า ถ้ากลับไปในความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเลือกที่จะกลับไปอ่ะ มันต้องมีความยุ่งยากลำบากใจ มันต้องมีความรู้สึก ที่มันยากลำบากแน่ๆ เพราะที่ผ่านมามันยากอยู่ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเฉยๆ จะนิ่งๆ อยากอยู่คนเดียว อยากอยู่ใน safe zone อยู่ในพื้นที่ คิดว่าการอยู่คนเดียวแบบเนี้ย ไม่มีคนรักแบบเนี้ย มันก็ดีนะ มันก็ดี เพราะอย่างไม่อยากกลับไปเจ็บเหมือนเดิม ไม่อยากไปเศร้าเหมือนเดิม ไม่อยากไปทุกข์เหมือนเดิม อยู่อย่างเงี้ยดีแล้ว ประมาณเนี้ย อารมณ์ของคุณคือ9ถ้วย9เหรียญเนี่ย จะมายุ่งกับฉันเลย เจ็บมาเยอะ โดนมาแยะ แล้วก็เลยไม่อยากจะปิดใจไหมก็ไม่ได้ปิด แต่ก็ไม่ได้เปิด ไม่อยากเปิดรับให้ใครเข้ามา คือกลัวว่าเขาจะมาทำให้เราเจ็บอีก กลัวว่าเขาจะมาทำให้เราทุกข์อีก กลัวที่เขาจะมา หยอดมาแหย่ให้เราหวั่นไหวและเราไม่มีความสุขอีก ประมาณนั้น ประมาณนั้น คนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้าง เขามี9ดาบ 5ถ้วย 10 ไม้เท้า Page of Cup แล้วก็ Justice คนที่เป็นแม่ของลูก หรือคนที่คนคนนี้ดูแลคนอื่นได้ดีนะ เขามีความเครียด เขาจิตตกนอนไม่หลับ วิตกกังวล คิดมากมายในความสัมพันธ์ ดึกๆเดินเดินตื่นขึ้นมาคิด คิดแล้วยังความเสียใจ เมื่ออดีตที่ผ่านมาที่เขาทำอะไรที่มันไม่ดีลงไป หรือว่าเสียใจที่มีการตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาด หรือไม่ให้ความยุติธรรมกับคุณ มองดูถึงเสียใจเสียดายถ้วย 5ถ้วยของเขาคือการเสียใจเสียดายกับสิ่งที่มันพังไปแล้ว สิ่งที่มันเป็นอดีตไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้วนะคะ เขารู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่เขาเป็นเหมือนกัน ความรู้สึกของเขาก็วางลงไม่ได้ แต่ในความรู้สึกของเขายังมีใจที่อยากจะขอโอกาส อยากจะได้โอกาสกับความสัมพันธ์ใดๆ สักความสัมพันธ์หนึ่ง มันมี2กรณีนะ 1 คุณมีเด็กเข้ามาชอบ 2 เขามีเด็กเข้ามาชอบ ในความสัมพันธ์ที่มันมีบุคคลที่3 มีใครคนหนึ่งที่มีเด็กเข้ามาหยิบยื่นโอกาส Justice ในบางคนอาจจะมีการตกลงกันในความสัมพันธ์ที่บางคนอาจจะคาราคาซังกันมานาน อาจจะพูดคุยกันเกี่ยวกันกลับมานั้นอาจจะกลับมาคุยกันในเรื่องของการหย่าร้าง ข้อตกลงร่วมกัน ระหว่างการดูแลครอบครัว คุณอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนก็ได้นะ ขอดูเขาหน่อยสิ The Chariot ระยะทางสำคัญมาก ความแตกต่างระหว่างระยะทาง อีโก้ ความดื้อรั้นของใครบางคน ความคิดของใครบางคนที่ คิดว่าตัวเองถูกอยู่ฝ่ายเดียวประมาณนั้น 2 ดาบ ไม่อยากตัดสินใจ ไม่อยากทำอะไร อยากอยู่นิ่งๆ ไม่อยากเลือกอะไร อยากให้วันเวลาผ่านไปในแต่ละวัน เพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี Temperance คุณอาจจะคุยกับราศีธนู และพยายามปรับใจ balance ปรับตัวปรับใจ ปรับความรู้สึก เปลี่ยนแปลง ปรับปรุง มีใครคนหนึ่ง พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองไหม เขาอาจจะพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองและกลับมาขอโอกาสไหม The Fool การเริ่มต้นใหม่ ในกรณีที่อาจารย์เห็นหนึ่ง เขาพยายามปรับเปลี่ยน เขาย้ายไปไหนเนี่ย ย้ายบ้าน ย้ายงาน ย้ายการ พยายามปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต พยายามเริ่มต้นใหม่กับชีวิต กับความสัมพันธ์ที่ มันอาจจะ ไปต่อไม่ได้ แต่เขาอยากกลับมาค่ะ ในความสัมพันธ์เนี่ย คุณสองคนเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าอะไร การเริ่มต้นใหม่ การรอปาฏิหาริย์อีกครั้ง ซึ่งจะมีไหมปาฏิหาริย์ มีโอกาสมากที่จะมีปาฏิหาริย์ค่ะ อ่ะ มาดูซิว่า Justice ของเขาคืออะไร มันมีใครบางคนที่ทำอะไรลับหลังไม่ซื่อกับครอบครัว มันเป็นความรู้สึกว่า ในไพ่ที่อาจารย์เห็นน่ะ คุณสองคนน่าจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน แล้วเกิดอาการของคนหนึ่งที่ไปมีคนอื่นแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์เลยทำให้ทุกอย่างมันพังลงไป มาดูซิเขาคิดยังไงกับคุณ มิถุน เขาคิดยังไงกับคุณคะ Two of Cups สามไม้เท้า เจ็ดดาบ The Lover เขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ย ใครคนหนึ่งปันใจค่ะมีคนคนหนึ่งที่ปันใจ มีคนทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกัน แต่เขาก็ยังรอคอยอยู่นะเขายังรอคอยและมอบความรักให้อยู่ แต่การรอคอยนั้นน่ะเขาก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะมันมีสามถ้วยเข้ามามันเป็น third party แล้วหรือเปล่า การรอคอยมีใครบางคนที่ไปมีรักครั้งใหม่ แต่อีกคนนึงยังรอคอยการกลับมาของใครคนนั้นอยู่ยังให้โอกาส ยังอยากให้กลับมาคืนดี แต่มันก็เป็นไปได้ยากเต็มทีเพราะไม่มีสามถ้วย The Lover เจ็ดดาบ มีการแอบย่องย่องทำอะไรกันลับหลัง ความสัมพันธ์ที่เขามองว่าเขายังรักคุณอยู่นะยังเป็น Two of Cups ยังรักยังรอคอย ยังมีโอกาสกลับมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ยังรักยังรอคอย ยังรอให้กลับมา แต่การกลับมานั้นน่ะ อยากให้กลับมาแบบไม่มีช้อยแบบไม่มีตัวเลือก กลับมารักกันหรือในความสัมพันธ์เนี่ย มันค่อนข้างมีคนเข้ามามีบทบาทกับอิทธิพลในความสัมพันธ์นี้ค่ะครอบครัวเขาไม่ชอบคุณพ่อแม่เขาไม่ชอบคุณญาติเขาไม่ชอบคุณเพื่อนเขาไม่ชอบคุณ เขาไม่อยากให้รักครั้งนี้มันจบลงไป เขาค่อนข้างจะเจ็บปวดและทุกข์ทรมานนอนร้องไห้ในทุกๆวัน เขาคิดว่าเขาทุ่มเทกับความรักครั้งนี้ แต่สิ่งที่ได้คือการถูกทรยศหักหลังไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะสิ่งที่เขาคิดกับคุณค่ะคุณล่ะมิถุน คิดยังไงกับเขานะตอนนี้ค่ะ คุณคิดยังไงกับเขานะตอนนี้ค่ะ Nine of Pentacles Strength คุณอาจจะคุยกับราศีสิงห์ Queen of Wands หกไม้เท้านิ่งเฉย The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุม ในความสัมพันธ์ที่คุณปล่อยทุกอย่าง ไปเรื่อยๆคุณปล่อยทุกอย่างไปเรื่อยๆ ถ้ามีใครกลับมานั้นจะให้โอกาสไหมไม่ยังไม่อยากให้โอกาสอยากพักทุกอย่างไว้อยากจะโฟกัสกับงานกับเงินเพราะสิ่งนี้มันมีความรู้สึกว่ามันมีคนทำให้เสียใจอะมากด้วย ก็เลยอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตตัวเองอยากเริ่มต้นใหม่กับงานอยากเริ่มต้นใหม่กับชีวิต ไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใครยังลืมความโศกเศร้าเสียใจเมื่อในอดีตไม่ได้ ยังคง มีความเจ็บ กับความรู้สึกเหล่านั้น ในเดือนนี้ค่ะความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะเป็นยังไงคะในเดือนนี้ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะเป็นยังไง Queen of Swords ค่ะ จะได้พูดคุยอะไรกัน การเริ่มต้นใหม่ 9ถ้วย ใครบางคนอยากเริ่มต้นใหม่ในความรักนี้อีกครั้งแต่มีใครบางคนที่ไม่เอาความรักครั้งนี้แล้วค่ะ แต่มันยังลังเลกับการตัดสินใจอาจจะได้พูดได้คุยกันและมีการทะเลาะกัน และต่างคนต่างแยกย้ายแต่มันยังไปไม่ได้มันมีข้อจำกัดในความสัมพันธ์นี้มันมีข้อผูกมัด มันมีเงื่อนไขในความสัมพันธ์ ไม่ตัดสินใจทำอะไรทั้งนั้นปล่อยให้ทุกอย่างมันหลุดลอยปล่อยให้ทุกอย่างมันหยุดนิ่งปล่อยให้เวลามันเยียวยาทุกอย่าง เขาจะ take action ไหมคนของคุณเนี่ย เขาจะ take action ไหมคะ สามถ้วย เขายังบอกว่าเขารักคุณ แต่มันคงไปด้วยกันได้ยากมาก รักที่มีความแตกต่างระหว่างระยะทาง ความรักที่มีตัวเลือก ความรักที่อีกคนหนึ่งวิ่งตามแต่อีกคนหนึ่งวิ่งหนี อีกคนมีช้อย อีกคนยังเฝ้ารอ ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ จริงๆเขาอยากกลับมา เพื่อคุยเคลียร์หาข้อตกลงร่วมกัน การในความรักที่มันยังคาราคาซังอยู่ไม่เสร็จสิ้น สิ่งที่เขาจะทำคือการตัดสินใจค่ะ การตัดสินใจรอใครบางคนเพื่อมาเคลียร์ มันยังไม่ได้เคลียร์กันเหรอรักครั้งนี้มันเหมือนใครบางคนที่อาจจะห่างหายอาจจะแยกทางกันไปแล้วแต่มันยังไม่ได้เคลียร์อะไรกันเลยประมาณนั้น เขารออยู่ สิ่งที่เขาจะบอกคุณค่ะความในใจที่เขาอยากบอกคุณ 10ไม้เท้าเขาบอกว่าเขาเหนื่อยเหนื่อยกับการทะเลาะ เหนื่อยกับสิ่งที่สวนทางกันเช่นความคิดแต่ความรักยังมีอยู่ตรงนี้ค่ะเหนื่อยกับคุณกับเขาอาจจะชอบทะเลาะกันเนาะความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันตลอดเวลามันมีไพ่ของเด็กขึ้นมาเยอะมากล่ะมันมีเด็กเข้ามาแทรกในนี้เหรอ มีใครสักคนไปลุ่มหลงมัวเมากับเด็กป่ะ จริงมันมีเด็กเข้ามาแล้วมีใครสักคนนึงอะ นอกกายนอกใจไปลุ่มหลงมัวเมากับเด็ก มันมีรักซ้อนขึ้นมาตรงนี้ นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาจะบอกคุณคือ เขายังคิดถึงเขายังรัก เขายังอยากมีคุณแต่เขาก็ยังอยากมีคนอื่นด้วย <laughs> มันมีเด็กเข้ามา ใครสักคนที่นอกใจนอกกายซึ่งกันและกัน อยากได้ไว้ทั้งสองคนค่ะ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน ไม่ได้อยากจะตัดใครออกสักคนเลย ทำให้ทุกอย่างมันแขวนอยู่แบบเนี้ย ทุกอย่างหยุดนิ่งแขวนและทำอะไรไม่ได้ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่ไปมีคนอื่นนะอาจจะเป็นคุณก็ได้เมถุนไพ่สลับกันได้หรือเป็นเขาก็ได้ที่มีเด็กเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ มันดูยากจัง อ่ะ <sighs> เหนื่อยกับพลังงานแบบนี้ค่ะ ขอไพ่แนะนำ5ใบ ไพ่แนะนำบอกว่า The Hierophant ค่ะไพ่พระสังฆราช การทำอะไรก็ได้ค่ะอยู่ในศีลในธรรมการทำอะไรก็ได้ หาข้อยุติหาข้อชัดเจนความชัดเจนการคุยกันให้เคลียร์เรื่องของสถานะความรักมีอยู่ The Empress การเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าเหรอมีคนเก่ากลับมา แล้วก็ยังสงสัยว่ากลับมาทำไม กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้ว มีใครบางคนกลับมาเพื่อขอโอกาสหรือไม่ใช่ขอโอกาสหรอก กลับมาโยนหินถามทางเขาเรียกว่ากลับมาโยนหินถามทางเพราะว่าในความสัมพันธ์นี้ถามทางว่าจะกลับมาได้ไหมกลับมาแล้วยังรับไหมกลับมายังรักไหมกลับมาแล้วมันจะกลับไปได้ไหมแต่ใครบางคนยืนการนิ่งว่าทุกอย่างมันพังลงไปหมดแล้วค่ะ ทุกคนมันยืนกรานว่า ทุกอย่างมันพังไปแล้วไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้วถึงกลับมาก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมการเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้คงจะเป็นไปได้ยากมากเพราะ ไม่มีคนที่ไม่ยอมให้โอกาสแล้วโอกาสนั้นมีไม่บ่อยโอกาสนั้นมีไม่มากกับคนบางคนเพราะฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแต่ถ้าในใครบางคนอยากกลับไปคืนดีกับคนเก่าก็มีโอกาสเหมือนกันนะมีโอกาสเหมือนกันแต่การที่มีโอกาสให้โอกาสเขานั้นน่ะก็ดูด้วยว่าการให้โอกาสเขาแล้วเขายังจะทำพฤติกรรมเดิมๆทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆไหมอย่างเช่นเขาเคยนอกใจเราแล้วกลับมา แน่ใจไหมว่าเขาจะไม่นอกใจเรา แน่ใจไหมว่าเขาจะไม่ทรยศหักหลังเราอีก แค่นั้นเองนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวอะไรมาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ